บรรยากาศสวนสาธารณะเขลางนะครับ เราจะให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับ วันนี้คนน้อยมากนะฮะ ลองมาดูกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ดูรถมอเตอร์ไซค์ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หก นะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม คันนะครับ ซึ่งไม่ได้เยอะเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดู มีรถยนต์บ้างปะปายนะครับ บรรยากาศสวนสาธารณะวันนี้เป็นไงบ้าง มาดูกัน ตอนนี้เราให้ดูด้านหลังก่อนนะครับ ว้าว อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูสวนสาธารณะเขลางรวมๆนะครับ เอาเริ่มจากตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วโยกมาตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ เอาละเริ่มหมุน โอเค <coughs> โอเคครับ นี่คือภาพรวมๆนะครับของวันที่ <coughs> วันจันทร์ที่ สิบสี่ เมษายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลา <coughs> วันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด วันจันทร์ที่ สิบห้า เมษายน สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบเจ็ด จุดสามแปด ห้าโมงเย็นสามสิบแปดนาทีนะครับ โอเค นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ดูวิวสดๆเลยครับ เริ่ม โอเคนะครับผม คนก็จะน้อยหน่อยนะครับ ปกตินี่รถนี่จะเต็มเลยครับ มอไซค์เต็มหมดเลย นะครับ ประมาณสี่เท่าคูณไปเลยนะฮะ อ่า ด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเต็มเลยครับ มอไซค์จอดเพียบเลยสองแถวนะฮะ อ่า โอเคนะครับ